ตอนนี้คือตอนเลือกไก่นะคะ พี่หวานจ้า
นี่หวาน นี่หวานมองกล้องเลยลูก
เออ
นี่หวานครับ
ไม่เป็นไร พี่หวานกำลังเลือกไก่ คนรักไก่ตัวจริงนะครับ <laughs> เจ้าของฟาร์มมาเอง หาหน้าหาป้านะลูก
มองกล้องนะ
คนรักไก่ อันนี้เขาเจ้าของฟาร์มตัวจริง <laughs> โอเค
มองเจาะรู
ขอบคุณครับ